สวัสดีค่ะ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ขอนำทุกท่านเข้าสู่สารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 72 พรรษาธรรมราชามหาวชิราลงกรณ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ พระมหากษัตริย์ไทยทุกยุคทุกสมัยนับแต่โบราณ ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎร เปรียบประดุจพ่อที่คอยดูแลลูกในทุกด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆ ทรงส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาด้านการแพทย์และการสาธารณสุขมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้พระสกนิกรมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง บรรเทาความทุกข์ยากเดือดร้อนจากการเจ็บป่วย ในสมัยรัตนโกสินทร์การแพทย์แผนตะวันตกเริ่มเข้ามามีบทบาทสำคัญ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้ารัชกาลที่ 3 ค่ะ และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อตั้งโรงพยาบาลแห่งแรกของไทยขึ้น ในระหว่างการดำเนินการก่อตั้งโรงพยาบาลอยู่นั้น สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าสิริราชกกุธภัณฑ์พระราชโอรสได้สิ้นพระชนม์ด้วยโรคบิด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานสิ่งก่อสร้างต่างๆจากงานพระเมรุ และพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์นั้น ร่วมสมทบทุนในการก่อสร้างโรงพยาบาลด้วย พระราชทานนามว่าโรงศิริราชพยาบาล ปัจจุบันก็คือโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เกิดอหิวาตกโรคระบาดชุกชุม เมื่อพุทธศักราช 2424 ในครั้งนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงพยาบาลขึ้นชั่วคราวในที่ชุมชน รวม 48 ตำบล ครั้นโรคร้ายเสื่อมถอยลงจึงได้ปิดทำการ หากแต่ในพระราชหฤทัยทรงตระหนักว่าโรงพยาบาลนั้นจะยังประโยชน์บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้พสกนิกรและผู้อยู่ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร ต่อมาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการก่อสร้างโรงพยาบาลถาวรแห่งแรก ณ บริเวณวังของกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขหรือวังหลังทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา โดยพระราชทานพระราชทรัพย์เป็นทุนแรกเริ่มในการดำเนินการ ในระหว่างที่เตรียมการก่อสร้างโรงพยาบาลนั้น สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าสิริราชกกุธภัณฑ์ พระราชโอรสอันประสูติแต่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถได้ประชวรโรคบิด สิ้นพระชนม์ลงเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2430 ยังความอาลัยเศร้าโศกแห่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวยิ่งนัก จึงมีพระราชปณิธานอย่างแรงกล้าที่จะให้มีโรงพยาบาลขึ้น ครั้นเสร็จงานพระเมรุแล้ว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รื้อโรงเรือนและเครื่องใช้ต่างๆในงานพระเมรุ นำไปสร้างโรงพยาบาล ณ บริเวณวังหลังดังกล่าวนอกจากนี้ยังพระราชทานพระราชทรัพย์ของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าสิริราชกกุธภัณฑ์แก่โรงพยาบาลอีกด้วย ในระยะแรกมีการจัดสร้างเรือนพักผู้ป่วยขึ้น 6 หลัง เมื่อวันที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2431 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีเปิด และพระราชทานนามว่า โรงสิริราชพยาบาล เพื่อเป็นพระอนุสรณ์ถึงสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าสิริราชกกุธภัณฑ์ โดยชาวบ้านนิยมเรียกว่าโรงพยาบาลวังหลัง ทำการบำบัดรักษาผู้ป่วยไข้ทั้งแผนปัจจุบันและแผนโบราณของไทย ต่อมาได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดโรงเรียนแพทย์อย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 3 มกราคม พุทธศักราช 2443 และพระราชทานนามว่า ราชแพทยาลัย ซึ่งเป็นนามดั้งเดิมของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลในปัจจุบัน ในระยะที่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทรทรงเป็นผู้บัญชาการราชแพทยาลัย ได้ทรงโน้มน้าวพระทัยสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกให้สนพระทัยวิชาแพทย์ โดยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาต่อด้านสาธารณสุขที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสหรัฐอเมริกาเป็นเบื้องต้น และทรงสำเร็จการศึกษาปริญญาแพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตในเวลาต่อมา นอกจากนี้ทรงเป็นผู้แทนฝ่ายรัฐบาลไทยเจรจากับมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์เพื่อยกระดับการศึกษาแพทย์ให้ถึงขั้นปริญญาและปรับปรุงกิจการต่างๆของโรงพยาบาลศิริราชในหลายๆด้าน โรงพยาบาลศิริราชได้พัฒนาเป็นปึกแผ่นมั่นคงมาตามลำดับด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์อีกหลายพระองค์ในพระบรมราชจักรีวงศ์และยังได้รับการสนับสนุนกิจการทั้งปวงจากประชาชนผู้มีจิตศรัทธาทั่วไปด้วย
โรงพยาบาลศิริราชกำเนิดขึ้นได้เป็นพระราชประสงค์ของรัชกาลรัชกาลที่ 5 ที่อยากให้โรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลของพระสงฆ์นิกรพระองค์ท่านครับ ประกอบกับเรามีศูนย์รวมจิตใจ ก็คือสมเด็จพระบรมราชชนก ซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระองค์ท่าน ถือเป็นพระราชบิดาแห่งวงการแพทย์แผนไทยปัจจุบัน พระองค์ท่านทรงสละ เวลาแล้วก็พระวรกายในการไปศึกษาต่อที่เป็นแพทย์แล้วก็นักสาธารณสุขนำความรู้ต่างๆมาพัฒนาศิริราชแห่งนี้ครับ ท่านเป็นตัวอย่าง ที่ทำให้พวกเราชาวแพทย์พยาบาล แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ได้ คิดถึงคำสอนพระองค์ท่านเสมอว่า กิจประโยชน์ส่วนตนเป็นกิจที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์เกียรติยศจะตกถึงตัวท่านหากท่านทรงธรรมะ แห่งบริสุทธิ์ของวิชาชีพไว้ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มันฝังอยู่ในไม่ใช่หมอที่ศิริราชครับ แต่หมอทั้งประเทศพยาบาลทั้งประเทศได้เห็นพระจริยวัตรของพระองค์ท่าน ประกอบกับสมเด็จย่า สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีก็คือพระมเหสีของพระองค์ท่าน ก็ได้สานต่อ ความตั้งพระทัยของพระองค์ท่านในการมาดูแล แพทย์โดยการอาสาสมัครออกไปในพื้นที่ธุรกันดารทั่วประเทศ เราจะเห็นภาพข่าวพระราชสำนักนะตอนที่พระองค์ท่านยังทรงประทับอยู่ พร้อมกับ กรมหลวงก็คือพระราชธิดาพระองค์ท่านไปด้วยกัน ไปดู คนไข้ที่ไม่สามารถรักษาได้ในธุรกันดารต่างๆ แล้วก็ทรงรับอุปถัมภ์ดูแลส่งมาในโรงพยาบาลต่างๆครับ จากสมเด็จย่า ก็พระบาทสมเด็จ รัชกาลรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านก็สืบสานพระราชปณิธานพระองค์ท่านมาโดยตลอด เราเห็นพระองค์ท่านเสด็จมาศิริราชบ่อยมาก ตั้งแต่ช่วงแรกที่ขึ้นครองราชย์ครับ ครั้งแรกเลยพระองค์ท่านทรงมาเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก เมื่อวันที่ 27 เมษายน 2493 ที่แห่งนี้เป็นที่ศูนย์รวม ของพวกเราชาวแพทย์และบุคลากรทางแพทย์ได้เห็นภาพตลอด แม้พระองค์ท่านไม่ได้ทรงอยู่กับเราแล้ว แต่เรายังจำคำสอนและพระจริยวัตรของพระองค์ท่านได้เสมอ แล้วรัชกาลรัชกาลที่ 9 ท่านก็ทรงพระเมตตา ทรงมาช่วยศิริราชมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการทำระบบป้องกันน้ำท่วมสมัยผมเป็นนักศึกษาแพทย์น้ำท่วมประจำครับ นอกจากนั้นอาคารที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นอาคารสยามิน สถาบันการแพทย์สยามินทราธิราชที่เป็นที่อยู่ของโรงพยาบาลศิริราชปิยมราชการุณ ตึกวิจัยที่มีความสำคัญ เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาพระองค์ท่าน รวมถึงพิพิธภัณฑ์ศิริราชพิมุขสถาน ที่บอกเล่าถึงความเป็นมาของการแพทย์และการรถไฟ ซึ่งเป็นสิ่งที่รัชกาลรัชกาลที่ 5 ทรงพระราชทานให้คนไทยทุกคน รวมทั้งอาคารหลังสุดท้าย ที่เป็นพระราชประสงค์ที่อยากจะให้ กับประชาชนคนไทยทั้งหมดก็คืออาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา ซึ่งถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่เราซาบซึ้งว่านี่คือ แม้ว่าท่านทรงพระประชวร ในช่วงนั้นพระองค์ท่านก็ยังคิดถึงพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่าน โดยตลอด แล้วอาคารหลังนี้เราได้รับพระราชทานนามซึ่งเป็นพระนามของพระองค์ท่านคืออาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา ก็คือการ ที่เราได้เห็นอาคารของพระมหากษัตริย์ รัชกาลที่ 9 ที่เป็นที่รักของประชาชนคนไทยทุกๆคน
อาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา เป็นอาคารศูนย์การแพทย์จำนวน 25 ชั้น และมีชั้นใต้ดิน 2 ชั้น สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2554 เพื่อเป็นอาคารศูนย์การแพทย์ที่ให้บริการทางการแพทย์เฉพาะทางอย่างครบวงจร ทดแทนกลุ่มอาคาร 3 หลังเดิมที่มีอายุการใช้งานมานานกว่า 50 ปี พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานชื่ออาคารแห่งนี้ว่า อาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา มีความหมายว่า อาคารที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้เป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ทรงเป็นใหญ่รัชกาลที่ 9 เนื่องในโอกาสมหามงคลที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษา ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ เป็นโครงการสุดท้ายในรัชกาล นอกจากนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงรับเป็นองค์ประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดหาทุน และเสด็จพระราชดำเนินมาทรงวางศิลาฤกษ์อาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 สำหรับอาคารแห่งนี้เปิดให้บริการตรวจรักษาแก่ผู้ป่วยภายนอกและผู้ป่วยภายใน ผู้ป่วยภายนอกมีบริการตรวจรักษาโรคทั่วไปและโรคเฉพาะทาง อาทิ ด้านอายุรกรรม ด้านประสาทวิทยา ด้านระบบทางเดินหายใจและความผิดปกติด้านการนอน ด้านต่อมไร้ท่อ ด้านกระดูกและข้อ ด้านรังสีวินิจฉัยและรังสีรักษา ส่วนงานบริการผู้ป่วยในให้บริการตรวจรักษาผู้ป่วยด้านอายุรกรรม จิตเวชศาสตร์ ประสาทวิทยา ออร์โธปิดิกส์ รังสีรักษา รวมทั้งให้บริการห้องผู้ป่วยแยกโรคติดเชื้อ และหอผู้ป่วยวิกฤต นอกจากนี้ยังให้บริการตรวจทั้งห้องปฏิบัติการและการตรวจพิเศษต่างๆ อาทิ ศูนย์หทัยวิทยา ศูนย์วักกะวิทยา ศูนย์รังสีวินิจฉัย และศูนย์เวชศาสตร์นิวเคลียร์ ถือเป็นอาคารศูนย์การแพทย์ที่มีศักยภาพในการรองรับการบริการรักษาผู้ป่วยนอกได้ 500,000 คนต่อปี และผู้ป่วยใน 20,000 คนต่อปี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจในด้านการแพทย์และการสาธารณสุขมาเป็นระยะเวลายาวนาน นับตั้งแต่ทรงดำรงพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจวบกระทั่งเสด็จขึ้นครองราชย์ค่ะ ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจและแนวพระราชดำริต่างๆของสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อทรงบรรเทาความทุกข์ยากเดือดร้อนของพระสกนิกร ทรงพระมหากรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเงิน 100 ล้านบาท สมทบทุนสร้างอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา เมื่อพุทธศักราช 2560 ต่อมาพระราชทานเงิน 700 กว่าล้านบาทเพื่อจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ และเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารแห่งนี้เมื่อวันที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงคำนึงถึงการดูแลรักษาสุขภาพอนามัยและการรักษาพยาบาลของผู้เจ็บป่วยในประเทศให้ได้รับโอกาสในการรักษาที่มีประสิทธิภาพและเท่าเทียมกัน เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2560 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเงินจำนวน 100 ล้านบาทซึ่งเป็นเงินรายได้จากการจำหน่ายสมุดไดอารี่ภาพการ์ตูนฝีพระหัตถ์สมทบทุนในการก่อสร้างอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา รวมทั้งเงินจากการจัดหาทุนของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งเป็นเงินงบประมาณแผ่นดินรวมเป็นเงินในการก่อสร้างอาคารทั้งสิ้น 6,093,237,614 บาท 56 สตางค์ และเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเงินจำนวน 709,850,500 บาท ซึ่งเป็นเงินที่ประชาชนได้ร่วมกันทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเงินรายได้จากการจัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์ สำหรับใช้ในการรักษาพยาบาลที่อาคารดังกล่าว ทำให้มีศักยภาพในการให้บริการทางการแพทย์ มีนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่เป็นเลิศเทียบเท่ามาตรฐานสากล อาทิ เครื่องฉายรังสีเร่งอนุภาคอิเล็กตรอน พร้อมระบบภาพนำวิถีคลื่นแม่เหล็ก MR Linac ช่วยให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาแบบฉายแสงที่แม่นยำและตรงจุดมากขึ้น เกิดผลข้างเคียงต่ออวัยวะน้อยที่สุด ทั้งหมดนี้ยังประโยชน์ให้ผู้ป่วยได้เข้ารับการรักษาพยาบาลและการวินิจฉัยโรคที่สะดวก รวดเร็ว มีคุณภาพ และครบวงจรมากยิ่งขึ้น โดยในครั้งนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานเงินให้แก่โรงพยาบาล วิทยาลัยแพทย์ และสถานพยาบาล 27 แห่ง เพื่อจัดหาเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์ รวมแล้วกว่า 2,400 ล้านบาท เมื่อวันที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2565 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา ณ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ในโอกาสนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ นับเป็นอาคารประวัติศาสตร์ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระมหากษัตริย์สองรัชกาล และพระบรมวงศ์ผู้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อปวงชนชาวไทย
คนไทยคงผูกพันกับโรงพยาบาลศิริราชด้วยภาพจำว่าเป็นโรงพยาบาลที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงรัชกาลที่ 9 ตลอดจนพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์นะคะ ทีนี้พอช่วงเปลี่ยนผ่านรัชกาล ตอนนั้นอาจารย์หมอทราบก่อนไหมคะ ถึงเรื่องที่เราเห็นข่าวแรกที่มีพระมหากรุณาธิคุณและเป็นข่าวใหญ่เลยก็คือพระราชทานเงิน 100 ล้านบาท ให้ ทางโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยมา สร้างอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา นั้นจริงๆคือทราบกันมาก่อนไหมคะ
ทราบว่าพระองค์ท่านจะพระราชทาน
โอ้
พระราชทรัพย์มาแต่ไม่ทราบว่า จำนวนเท่าไหร่
ค่ะ
ครั้งนั้นผมได้ เข้าเฝ้าพร้อมกับอาจารย์หมอประสิทธิ์คณบดีครั้งนั้นแล้วก็อาจารย์หมอวิสิทธิ์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชครับ แล้วพอเห็นเช็คที่พระองค์ท่านพระราชทานมา100 ล้าน ก็รู้สึกขนลุกแล้วก็ดีใจว่าเป็นสิ่งที่พระองค์ท่าน มี พระเมตตาและปรารถนาที่อยากจะให้อาคารหลังนี้เป็นอาคารที่รักษาผู้ป่วยตามพระราชประสงค์ของพระราชบิดา
ค่ะ
ที่พระองค์ท่านพระราชทานมาสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมมั่นใจครับประสบนิกรคนไทยทุกคน ได้เห็น แล้วก็เป็นความสำเร็จที่ทำให้อาคารหลังสำคัญของศิริราชเราสามารถเปิดใช้ดูแลคนไข้ได้จำนวนมากมาถึงปัจจุบันนี้ครับ วันนั้นตื่นเต้นนะครับ จริงๆวันนั้นต้องบอกเลยว่าวันนั้นทีมทุกคนตื่นเต้นแม้แต่อาจารย์ประสิทธิ์ก็ตื่นเต้น เรา พระองค์ท่านเสด็จออกคือเราเป็นทีมสุดท้ายก่อนหน้านั้นก็คือ
อ๋อมีคณะอื่นอยู่คณะเฝ้า
ทุกคณะ อื่นถวายฮะแต่ทีมเรารับพระราชทาน <laughs> ทุกคณะที่ผ่านถวายพระองค์ท่านฮะ ถวายให้พระองค์ท่านแต่เรารู้ว่าศิริราชมานี่เราไม่ได้ถวายเรามารับพระราชทาน
มารับพระราชทาน
แต่วันนั้นก็คืออาจารย์ประสิทธิ์ก็คงตื่นเต้นด้วยก็เลยเข้าเลยโดยยังไม่มีกราบบังคมทูล <laughs> ทาง กรมวังก็ งงพระองค์ท่านทรงพระเมตตามาก แตะมือบอกคนกันเอง
อุ้ย
คนกันเองแล้วพระองค์ท่านพระราชทานเช็ค กล่าวขอบใจ ที่ช่วยดูแล คำว่าดูแลนี่ผมก็เชื่อว่าน่าจะดูแลทางรัชกาลรัชกาลที่ 9 ด้วย รวมถึงประชาชนด้วย ซึ่งผมกับอาจารย์หมอวิสิทธิ์วันนั้นก็รู้สึก เราต้องนำคำนี้ มาขยายและบอกต่อให้ทุกๆคนทราบ ถึงพระเมตตาที่พระองค์ท่านทรงมีต่อพวกเรามีต่อประชาชนคนไทยครับพระองค์ท่าน ทราบด้วยพระเนตรพระกรรณ ว่า โรงพยาบาลศิริราชเราแม้ว่าจะเป็นโรงพยาบาล ที่มีขนาดใหญ่
ค่ะ
ได้รับคน ช่วยเหลืออยู่แต่ก็อาจจะมีเงินไม่เพียงพอ
ค่ะ
ที่ตอนนั้นเรายังขาดเงินที่จะซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เพราะเรามีแค่ตัวตึกมีระบบแต่ไม่มีอุปกรณ์มันก็ไม่มีประโยชน์ ก็ เข้าใจว่าคงไปถึงพระเนตรพระกรรณพระองค์ท่าน พระองค์ท่าน ได้พระราชทานพระราชทรัพย์อีก ถ้าจะไม่ผิดคือ709 ล้าน ซึ่ง เงินงวดนี้พระองค์ท่าน ได้ พระราชดำรัสว่าให้ซื้ออุปกรณ์ให้พอ เพื่อที่จะใช้ดูแลผู้ป่วยที่มารับการรักษาที่ศิริราช ให้เขาหาย ให้เขากลับไปเป็นพลเมืองที่มีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ จะได้ช่วยทำให้สังคมเรามีความเข้มแข็ง ทำให้สังคมเรามีความสุข สวัสดีซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ ผมคิดว่าพวกเราชาวศิริราชได้เห็นถึง พระทัยที่พระองค์ตั้งมั่นว่าอยากจะช่วยคนไทยจริงๆสิ่งนี้เราก็นำมาใช้ซื้ออุปกรณ์ต่างๆที่ บรรจุอยู่ในอาคาร นวมินทรบพิตร 80 พรรษาแห่งนี้โดยเพราะเราได้จัดซื้อเครื่องฉายแสง ชนิดที่เรียกว่า Linac MRI เป็นเครื่องแรกของประเทศไทย ซึ่งเครื่องฉายแสงนี้ทำให้สามารถที่จะรักษาผู้ป่วยมะเร็ง ได้อย่างมีประสิทธิภาพแม่นยำแล้วก็เกิดข้อแทรกซ้อนที่น้อยลง ต้องเรียนว่านี่ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพวกเราคนไทยจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ก้อนเงินก้อนนี้เราอาจจะต้องรอ
ค่ะ
ทำให้เราได้นำเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆมาใช้รักษาคนไทยของเรามาโดยตลอดถึงปัจจุบันนี้เลยครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราเห็นเลยว่า วันที่พระองค์ท่านกับสมเด็จพระบรมราชินีเสด็จมา ทรงเปิดอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา เราเห็น พระเกษมสำราญที่พระองค์ท่านได้เห็นว่าเงินพระราชทรัพย์ที่พระองค์ท่านได้พระราชทานมา ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตของคนไทยทั้งหมด แล้วก็สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราตั้งใจ แล้วก็ตั้งความหวังว่าเราจะทำให้อาคารหลังนี้สำเร็จตามพระราชประสงค์ของรัชกาล 9 รัชกาลที่ 9 แล้วต่อเนื่องมาถึงรัชกาลที่ 10
เมื่อพุทธศักราช 2563 ประเทศไทยต้องเผชิญกับการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 มีผู้ป่วยติดเชื้อและเสียชีวิตจำนวนมาก ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิต สังคม และเศรษฐกิจของประเทศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญในการดูแลทุกสุขของอาณาราษฎรทุกหมู่เหล่าให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและผ่านพ้นสถานการณ์วิกฤตนั้นให้จงได้ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดหาอุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์ที่จำเป็นเร่งด่วนและหาได้ยากยิ่งในเวลานั้นมาพระราชทานแก่โรงพยาบาลทั่วประเทศเพื่อให้บริการประชาชน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้จัดทำรถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัยติดตั้งอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพในการตรวจโรคและมีระบบสารสนเทศที่ทันสมัยภายในห้องเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยจัดเป็นห้องปลอดเชื้อระดับสูงสุดมีระบบปรับอากาศเพื่อควบคุมความเย็นระบบกรองอากาศจากภายนอกเพื่อให้บริสุทธิ์ควบคุมความดันภายในห้องให้เป็นบวกตลอดเวลารวมทั้งส่วนปฏิบัติการเก็บตัวอย่างที่ผู้ปฏิบัติงานสามารถสอดมือผ่านหน้าต่างและถุงมือยางที่ติดตั้งไว้มีระบบฆ่าเชื้อภายในตัวรถหลังปฏิบัติงานรายวันด้วยระบบโอโซนและติดตั้งระบบไมโครโฟนเพื่อให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกับผู้รับบริการได้สะดวกและรวดเร็วรวมทั้งพระราชทานรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษและรถต่อพ่วงชีวนิรภัยรถเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัลแก่กระทรวงสาธารณสุขเพื่อใช้รับมือสถานการณ์การแพร่ระบาดที่มีอย่างต่อเนื่องช่วยให้ประชาชนทุกพื้นที่เข้าถึงการตรวจและการรักษาอย่างทันท่วงที นอกจากนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เชิญเงินพระราชทานไปถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม กรุงเทพมหานคร เพื่อสมทบทุนแก่วัดต่างๆ ที่จัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ศูนย์พักคอย สถานที่กักตัว และที่ฌาปนกิจศพ ตามพระดำริของสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ที่โปรดให้วัดต่างๆ สงเคราะห์ประชาชนในการฌาปนกิจศพที่เสียชีวิตจากโรคโควิด-19 โดยไม่มีค่าใช้จ่าย และพระราชทานพระราชทรัพย์เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียน สถาบันอาชีวศึกษา มหาวิทยาลัยต่างๆ และเหล่าทัพ ที่จัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ศูนย์พักคอย และสถานที่กักตัวทั่วประเทศ พร้อมทั้งสนับสนุนค่าสาธารณูปโภค ค่าซ่อมแซมปรับปรุงอาคารสถานที่ ค่าบำรุงเมรุ และค่าดำเนินการฌาปนกิจศพ เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของหน่วยงานเหล่านั้นอีกด้วย น้ำพระราชหฤทัยอันยิ่งใหญ่ยังทรงเผื่อแผ่ครอบคลุมไปถึงผู้ต้องราชทัณฑ์ทั่วประเทศ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ แก่โครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ ในการจัดซื้อเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์สำหรับโรงพยาบาลแม่ข่ายและเรือนจำทั่วประเทศ เพื่อดูแลรักษาผู้ต้องราชทัณฑ์และประชาชนในเขตพื้นที่นั้นๆ อีกทั้งยังพระราชทานอาหาร ถุงพระราชทานกำลังใจ บรรจุสิ่งของอุปโภคบริโภค ติดเข็มกลัดพระราชทานกำลังใจ ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงออกแบบ แก่เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และถุงยังชีพพระราชทานแก่พสกนิกร เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ฝ่าวิกฤตร่วมกันด้วยความเข้มแข็ง โดยนับตั้งแต่เสด็จขึ้นครองราชย์จวบกระทั่งเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ และเงินที่ประชาชนร่วมโดยเสด็จพระราชกุศล ในการสนับสนุนการทำงานของผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้านการแพทย์และการสาธารณสุข ตลอดจนบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนกว่า 3,000 ล้านบาทด้วยมีพระราชประสงค์ให้ประเทศไทยผ่านพ้นวิกฤตการณ์โรคระบาดร้ายแรงไปได้โดยเร็ว และให้ประชาชนชาวไทยมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มีคุณภาพชีวิตที่ดี ดังพระราชดำรัสที่พระราชทานเพื่อเป็นแนวทางในการรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 ความตอนหนึ่งว่า
แล้วก็ คิดว่าสุขภาพที่ดี หรือ การต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ กับ อุปสรรคต่างๆเนี่ย ถ้าเรามีทัศนคติที่ดีมีความตั้งใจ ก็ได้กับประชาชนส่วนรวมที่บอกว่าประชาชนมีความสุขประเทศ มีความมั่นคง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ปัญหาต้องมี อุปสรรคต้องมีเสมอแต่ถ้าเรามี ความมั่นคง มีความอยากให้ประชาชนมีความสุข มีทัศนคติที่ดีเพราะประชาชนมีความสุขพวกเราก็มีความสุขเพราะเราก็คือประชาชน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยอาณาราษฎรทุกหมู่เหล่า ดุจดั่งพ่อที่ทรงห่วงใยลูก เฉกเช่นสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ในทุกด้าน เพื่อป้องกันแก้ไขปัญหา และทรงร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพสกนิกรตลอดมา ด้วยพระเมตตาแห่งพระราชาผู้ทรงธรรม
โปรดติดตามสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 72 พรรษาธรรมราชามหาวชิราลงกรณ์ได้ใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ